ข่าวด่วนครับทุกคนพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ถึงกับอึ้งเลยนะครับ เมื่อเจอแฟนคลับอุ๋งอิ๋งมารุมถ่ายรูปครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้โอ้โห บรรยากาศวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวนะครับ ที่ศรีราชาครับ เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ย รุมล้อมเยอะมากๆครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสยังไม่เห็นตัวน้องเลยนะครับ แฟนคลับส่งรูปมาให้ดูครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งครั้งครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมา on tour แถวชลบุรีศรีราชานะครับ เรียกได้ว่านะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็คงจะคิดถึงแหละครับ เพราะว่าน้องเนี่ยนานๆมาทีใช่ไหมครับ แฟนคลับครับทุกคนวินาทีที่อุ๋งอิ๋งลงรถตู้เนี่ยให้ภาพบรรยายเลยครับ เยอะมากๆครับทุกคนจนพ่อกานต์ชัยครับ ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ดีใจกับลูกสาว ขอให้ลูกสาวปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ พ่อกานต์ชัยเนี่ยจะอวยพรให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดเวลาครับทุกคนแล้วพ่อกานต์ชัยก็อึ้งไปเลยนะครับมาว่ามันขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหมครับทุกคนต้องบอกว่าณวินาทีนี้นะครับอุ๋งอิ๋งถือว่ามีชื่อเสียงมากๆครับ แล้วน้องก็ครองใจแฟนคลับสุดๆนะครับ เรียกได้ว่า สอง รางวัลการันตีครับกับขวัญใจมหาชนครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ารางวัลที่พวกเรามอบให้กับน้อง หรือรางวัลที่พวกเราเนี่ยร่วมกันโหวตให้กับน้องในทุกๆ รางวัล สามารถการันตีได้ในความเป็นมหาชนของอุ๋งอิ๋งครับ อย่างที่บอกครับน้องได้รับรางวัลแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่จะตามมานะครับนั่นก็คือสื่อนะครับ สื่อก็จะเขียนข่าวน้องอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยอยากเจอน้อง อยากรู้จักน้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าก็มีบางคนนะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ใช่บางคนหรอกเยอะมากๆครับทุกคนเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจอุ้มอิ่มหรือช่อง YouTube เองก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเข้ามาถามนะครับว่าบางคนก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งอยู่จังหวัดไหนคำถามนี้ก็มีนะครับหนึ่งแมตช์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอายุเท่าไหร่คำถามนี้ก็มีมาเรื่อยๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฐานแฟนคลับของน้องกำลังขยายกว้างมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมเวลาอุ๋งอิ๋งไปปรากฏตัวที่ไหน แฟนคลับถึงมารุมล้อมมากมายขนาดนี้ครับ วันนี้คือต้องบอกว่าอุ้มอิ่มยังมองไม่เห็นภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะ อยู่ในมวลชนทั้งหลายนะครับ ทุกคนเยอะมากๆ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศนะครับ มาฝากทุกคนครับ ดีใจแทนนะครับแม่แม่พ่อพ่อชาวศรีราชาทุกคนนะที่ได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบตัวเป็นๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบอสโจเนี่ยก็ได้โพสต์บอกว่า คาดว่าคืนนี้อัญญะอีกแน่นอนนะครับ น้องถือว่าเป็นแม่เหล็กครับทุกคน ใครๆเนี่ยก็อยากจะมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยากมาดูโชว์ของน้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่น้องมาโซนนี้เนี่ยถือว่านานๆมาทีนะ เดือนหนึ่งอาจจะมีสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งใช่ไหมครับ พอมาปุ๊บเนี่ยแฟนๆก็เฝ้ารอนะครับ บางคนเนี่ยดูแค่จอมือถือครับ เวลาที่นามสกุลลำเพลิน Official เนี่ยได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอน้องลงมาใช่ไหมครับ แฟนๆก็จะดูผ่านจอมือถือ แต่ทีเนี้ยพออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางมาใกล้ใช่ไหมครับ แฟนๆเนี่ยก็โอ้โหลุกสะพลือมาเจอน้องตัวเป็นๆนะครับ และวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหร้านแตกแน่นอนนะครับ วันนี้อิ่มเห็นบรรยากาศแล้วคนมารอเยอะมากๆ ดีใจแทนน้องครับทุกคนเนาะที่คนรักน้องเนี่ยมากมายขนาดนี้ต้องบอกว่าทั่วประเทศจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้ครับทุกคนพี่ลูกน้ำนะครับพี่ลูกน้ำแม่ฮักก็ไปหาน้องเหมือนกันที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมครับพี่ลูกน้ำเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวด้วยความคิดถึงลูกสาวเห็นไหมครับทุกคนต้องบอกว่าพอเวลาน้องไม่ค่อยได้มาเนี่ยแฟนๆก็จะคิดถึงแล้วก็มีความอยากไปเจอน้องนะครับแล้วก็อยากจะไปมอบมาลัยน้ำใจเนี่ยให้กับน้องนะครับอุ้มอิ้มก็เลยมองว่าโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพดีๆนะครับที่ต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับดีใจแทนบอสโจนะครับดีใจคนที่อยู่เบื้องหลังครับกระแสน้องถือว่าแรงไม่มีตกเลยนะครับทุกคนทุกวันนี้นะครับนักข่าวเนี่ยหลายๆสำนักเนี่ยก็ยังเอาข่าวอุ๋งอิ๋งไปตีกันอยู่เรื่อยๆนะครับยูทูบเบอร์ก็ทำข่าวของน้องตลอดครับทุกคนถือว่ากระแสแรงดีไม่มีตกนะครับ คนเนี่ยก็ยังรักแล้วก็รุมล้อมน้องเยอะแยะมากมายอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนาะมาสร้างปรากฏการณ์ครับอย่างวันนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้พูดไปกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งครับที่พูดข่าวเกี่ยวกับหมอลำนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่า เขาเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาก็อึ้งเหมือนกันกับการแสดงของอุ๋งอิ๋งนะฮะแล้วก็การโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเรียกได้ว่ายังคงมาตรฐานความปังความดังอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ผลงานของอุ๋งอิ๋งนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับทุกคนเดือนมิถุนายนนี้ครับบอสโจเนี่ยกำลังหาวันที่จะบวงสรวงภาพยนตร์แล้วเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับให้การ support น้องอีกแน่นอนครับในเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ครับทุกคนต้องบอกว่าเขาจะมีพิธีการบวงสรวงเปิดกล้องนะครับทุกคนแล้วก็ถ่ายเนี่ยวิมคิดว่านะก็ไม่น่าจะนานเพราะว่าหนึ่งเลยสไตล์ของพี่บอยอุเทนอันนี้พูดเองเนาะจากเคยสัมผัสพี่บอยอุเทนมานะครับก็เป็นคนที่ทำงานเร็วเก็บรายละเอียดเก่งนะครับแล้วก็ทำ story เรื่องราวออกมาได้ดีมากๆคือเร็วแล้วก็แรงสำหรับพี่บอยนะอุ้มอิมคือรู้จักสไตล์แกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยบางคนคือไม่ต้องห่วงเลยว่าภาพยนตร์เนี่ยจะมีเวลาถ่ายน้อยครับ คือเขาถ่ายแบบเก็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 บเชื่อว่าไม่นานแน่นอนเกินรอที่จะได้ดูกันอ่าเห็นบอสโจแง้มๆเอาไว้นะครับว่าประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาครับทุกคนก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะได้ดูกันแน่นอนสำหรับภาพยนตร์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็โอ้โหผลงานของน้องเนี่ยหลายคนก็เฝ้ารอนะครับแล้วก็ภายในเดือนนี้นะครับก็คิดว่าทางด้านอุ๋งอิ๋งกับซอนุชพ่อโจเนี่ยน่าจะเดินทางไปที่ฮ่องกงนะครับเห็นเขามี plan กันไว้นะแต่ไม่แน่ใจว่า plan เนี่ยจะมีการแบบต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีข่าวหลุดออกมานะครับว่าบอสโจจะพาลูกสาวอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปฮ่องกงไปไหว้พระนะครับเหมือนกับเป็นการไปแก้บนไปใช้หนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับนะก็มารอติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างกับข่าวนี้วันนี้คือโอ้โหแฟนคลับเนี่ยมารุมน้องเยอะมากๆนะครับด้วยข่าวสารด้วยกระแสแรงนะครับที่ไม่มีตกนะพอพ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังเสพข่าวน้องเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีว่ากระแสลดลงเลยเหมือนช่องอิ่มข่าวกระแสเนี่ยครับทุกคนวัดได้เลย บางคลิปก็ สี่ถึงห้า หมื่น บางคลิปก็ หกเจ็ด หมื่น ก็ถือว่าแฟนคลับเนี่ยก็ให้ความสนใจน้องนะครับอยู่ตลอดเวลาครับ อย่างวันนี้เท่าที่เราได้เห็นเนาะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเอาจริงเราคุ้นตากันมากแล้ว แต่เวลาเราเห็นทุกครั้งเราก็ปลื้มใจทุกครั้งนะครับ เหมือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละที่ปลื้มใจแล้วก็ส่ง inbox มาให้อุ้มข่าวกระแสดูกันเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ด้วยความภูมิใจเนาะก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยเชียร์คนไม่ผิดจริง ๆ นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับท่านไหนที่เดินทางไปศรีราชาบ้างใครที่อยู่หน้างาน วันนี้ใครที่ได้ถ่ายรูปคู่กับอุ๋งอิ๋ง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าหน้างานวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สนุกสนานมากแค่ไหนนะก็เล่าสู่กันฟังได้สำหรับคลิปนี้นะครับท้ายคลิปนี้อุ้มข่าวกระแสจะเอารูปนะครับประมวลภาพวันนี้เนาะมาฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ